โทรทัศน์ซัมซุงซอฟีนิวอาการของมันเลยแม่ไฟแดงกระพริบจอบูฮงกระพริบเนี่ยนีน่ตลอดเลยจอบูฮงจอมืดอันนี้ก็แม่นด้านหลังมันอันนี้มันปุ่มก็มีบอนต่อนิดหน่อยสองสามพอต ซีพอร์พอันนี้มันรุ่นมันเป็น LED สอง X X มีภาษาลาวเนี่ยเขียนมาโทรภาพ LED อันนี้ผัดเมนคาเตือนผัดเป็นภาษาไทยมีหลายภาษา ก็กาหันนอดออกละยกขึ้นมาเบ่งอันนี้เป็นแผ่นกระจกด้านหน้ามันจอมันกับมาติดอยู่กับหน่วยบี่อยก็าหันนอดแล้วก็ย่อจอขึ้นมา ก็สิมมาวัดเบิงไฟมันวัดเบิงไฟมันว่ามีไฟจากวน,นววเบิงว่าไฟมันเป็นอะไรเสียบปั๊กแล้วก็มีไฟมาแต่ว่าไฟไฟบนนิ่งไฟมันดิน้น สังเกตว่ามันขึ้นไปฮอดชิปสองวนแล้วตกลงมาแปลว่าบอร์ดนี้เป็นบอร์ดไฟชิปสองวลแต่ว่าไฟมันบอ่อฮอดคอยกอระทอดแยกสายว่าเป็นน้ําบอร์ดหรือว่าเป็นน้ําพักไฟมันวัดไฟเบึงก็ไฟบูนิง่งคือกันก็แสดงว่าเป็นน้ํา เพนเพนระบบไฟมันบนนิ่งคอยกระสิบไข่ถอนมาเบ่งมันกระจับน็อตมาแต่สองน็อต ใครมากก็เห็นมีสังเกตว่ามีไอซีค้บคุมตัวหนึ่งค่อยว่า IC ตัวนี้น่าจะมีปัญหาคือจีเพละเป็นไอซีคูมไฟอันนี้แกเป็นมอดเฟต สิไปหาอยู่ใส่หน่อยเนาะค่อยก็าหาอะไรมาใส่บ่ได้เนาะแต่ว่าค่อยก็ไปซอกเอาอะแดปเตอร์ที่ว่าคามันไส้เดี๋ยวไส่กันกับดบดบดเขาทานรุ่นนี้ได้ส่วนว่าใส่ต่างๆค่อยก,าาอก็ตัดออกต่อไม่ก็เอาอะแดปเตอร์ตัวนี้มาดัดแปลงใส่ เป็นไฟออกคิปสองโวลต์แล้วก็สองแอมป์ไฟคิปสองโวลต์แอมป์มันสองแอมป์วันนี้ก็ับมาเปิดลองเบ่งไฟกันนิ่งแล้วไฟแดงนิ่งละบวกกระพริบคือเตกา วันนี้กดกดสแตนบายกดสแตนบายแล้วไฟเขียวหงจอก็หงขึ้นมาเป็นกาโลโก้ซัมซุงเขียนว่าบบมีสัญญาณกาสิตอ้อสยสัญญาณเข้าไปเป็นสายเอวี ต่อสายเเข้าไปก็มีภาพเบ่งได้ปกติ